ข้าวเหนียวเตี้ยพันธุ์ใหม่นะครับหรือว่าน่าน59ครับพี่น้องครับนี่เนาะซึ่งเป็นล็อตสุดท้ายนะครับที่นี่ครับผมแฮปปี้การเกษตรล็อตสุดท้ายแล้วครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไปครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับเรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับแล้วก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนานะครับผมนี่เนาะและนอกจากนั้นนะครับแฮปปี้การเกษตรเฮ้านะครับยังเป็นเพื่อนคู่คิดพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยสุผู้สุคนนะครับทุกพื้นที่เลยทีเดียวนะครับเอาครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ครับเราอยู่กันที่แฮปปี้การเกษตรนะครับสำนักงานใหญ่ครับผมตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับผมอย่างที่ผมได้เกริ่นนำกับพี่น้องป้องปายนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าสำหรับตอนนี้นะครับผม เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับและตอนนี้เหลือไม่กี่กระสอบเท่านั้นนะครับสำหรับ ข้าวเหนียวเตี้ยพันธุ์ใหม่ล่าสุดของเรานะครับผมหรือว่าน่าน59เบอร์18ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ที่พ่อแม่พี่น้องป้องไปนะครับได้สอบถามกันมานะครับแล้วก็เป็นข้าวเหนียวหน้าปีนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่มาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับเนื่องจากว่า ข้าวสายพันธุ์นี้เป็นข้าวที่มีลักษณะดีอยู่หลายประการด้วยกันนะครับบ่ว่าสิเป็นข้าวที่มีลักษณะต้นเตี้ย แต่ก็ดีนะครับต้านทานต่อโรคนะครับและก็ที่สำคัญที่สุดนะครับอีกประการหนึ่งก็คือให้ผลผลิตสูงนะครับซึ่งสามารถให้ผลผลิตนะครับได้มากกว่า1ตันนะครับหรือว่า 1,000 กิโลกรัมต่อไร่เลยทีเดียวนะครับและก็ที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะเป็นข้าวที่มีลักษณะพอไปนึ่งแล้วนะครับก็จะมีลักษณะอ่อนนุ่มนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็อ่อนนุ่มตลอดทั้งปีนะครับไม่เหมือนข้าวอีเตี้ยสมัยก่อนซึ่งมีลักษณะอ่อนนุ่มนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมเฉพาะต้นปีเท่านั้นนะครับหลังเกี่ยวเนาะแต่ว่าสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ อ่อนนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมตลอดทั้งปีเลยทีเดียวนะครับเอาเบื้องต้นให้พี่น้องป้องปายนะครับในเมื่อเบิ้งนะครับลักษณะของเมล็ดข้าวนะครับผมนี่เนาะ นี่ครับผมนี่เนาะก็มีลักษณะเม็ดใหญ่แล้วก็เม็ดยาวมากกว่ากข6นะครับผมนี่เนาะ แล้วก็ลักษณะของสีนี่สีเข้มก็กข6นิดหนึ่งนะครับผม นี่ครับผมพี่น้องครับเนาะนี่ก็คือข้าวที่มีชื่อสายพันธุ์ว่า น่าน59เบอร์18ของเรานะครับผมเอาจังไหนท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้ น่าน59เบอร์18นะครับที่แฮปปี้การเกษตรของเรานะครับผมนี่เนาะมีอยู่บอกีกระสอบเด้อพ่อพี่น้องครับผู้ใดที่ อยากสิได้ข้าวน่าน59เบอร์18นะครับข้าวเหนียวเตี้ยพันธุ์ใหม่นะครับไปใส่ในที่นาของพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับรวมไปถึง ไปสามนะครับอยู่ในพื้นที่บางพื้นที่ที่พ่อแม่พี่น้องได้ว่านไปแล้วที่พ่อแม่พี่น้องได้ดำไปแล้วนะครับแต่ว่ามันว่างนะครับมันบ่เต็มที่เพราะบันไดเนาะสำหรับน่าน59เรามีไม่กี่กระสอบนะครับแล้วก็เป็นล็อตสุดท้ายแล้วของปีนี้นะครับผมเอาจังไดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ3หมายเลขโทรศัพท์ครับ 0899428684 ครับ 0925164252 นะครับ แล้วก็ 065 ครับ 0495999 นะครับเอาจังไดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผมเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขออำลาผ้าจากพี่น้องปอไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับนี่มาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับน่าน59เบอร์18ครับ มีแต่เม็ดตรงๆครับพี่น้องครับล็อตสุดท้ายแล้วครับผม